ฉันจะกินเต้าทึง ป่านนี้อากงอยู่ซอยไหน
อยู่ซอยไหน
กงไม่มาด้วยเหตุใด จะไปไหนก็ไม่บอก ทิ้งอัวไว้ คนเดียว ฉันจะกินเต้าทึง ป่านนี้อากงคิดอะไร
คิดอะไร
กงแก๊สหมดหรือเปล่า หรือติดสาวใส่ร้าย
ใส่ลาย
หิวเกินคำ บรรยาย เลยเวลา กงไม่มาหา รู้บ้างไหม ว่าอัวคอย รอกงนาน แกก็คงซอย
คงซอย
น้ำน้อยน้อยไหลออกมา คิดถึงกงแทบใจจะขาด อยากให้กงเข็นมาสักที แต่ว่ากงนั้นตีกะลี อยากกินเต้าทึง ถ้วยเดียว
อากงไปไหนอ่ะ
กงไม่รู้กงตีหลี่หรือเปล่า กงก็ไม่ได้ป่า ไรปอน